สัญลักษณ์นิวเคลียร์ สัญลักษณ์นิวเคลียร์นะคะ ก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงเลขมวลและก็เลขอะตอมค่ะ โดยตัว X นะคะ ก็คือสัญลักษณ์ของธาตุหรือ element symbol นะคะ ตัว A ก็คือเลขมวลนะคะ หรือว่า mass number คือจำนวนโปรตอนบวกกับจำนวนนิวตรอนค่ะ ตัว Z นะคะ ก็คือเลขอะตอมหรือว่า atomic number นะคะ ก็คือจำนวนโปรตอนค่ะ ทริคในการจำนะคะ เลขมวลเนี่ยก็คือเลขที่อยู่ข้างบนค่ะ ส่วนเลขอะตอมเนี่ยก็คือเลขที่อยู่ข้างล่าง ส่วนนิวตรอนนะคะ ก็คือเอาเลขมวลลบกับเลขอะตอมค่ะ ก็คือบนลบล่าง ส่วนอิเล็กตรอนค่ะ ก็คือถ้าธาตุเนี่ยเป็นกลางจะมีจำนวนเท่ากับโปรตอนค่ะ เช่นตัวอย่างนี้นะคะ ก็คือ Na เนี่ยมีเลขมวลเท่ากับ ยี่สิบสาม แล้วก็มีเลขอะตอมเท่ากับ สิบเอ็ด นะคะ จำนวนโปรตอนเนี่ยก็จะเท่ากับ สิบเอ็ด ค่ะ ส่วนอิเล็กตรอนเนี่ยธาตุเนี้ยเป็นธาตุที่ไม่ได้มีประจุนะคะ ก็คือเป็นกลาง ก็จะมีจำนวนอิเล็กตรอนเนี่ยเท่ากับโปรตอนก็คือ สิบเอ็ด ค่ะ ส่วนนิวตรอนก็คือเอาบนลบล่าง ยี่สิบสาม ลบ สิบเอ็ด ก็จะเป็น สิบสอง ค่ะ แปลว่านิวตรอนเนี่ยก็จะมี สิบสอง ค่ะ ตัวอย่างอันนี้นะคะจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีประจุบวกอยู่ใช่ไหมคะ แปลว่าการที่มีประจุบวกอยู่เนี่ยมันได้ทำการจ่ายอิเล็กตรอนไปหนึ่งอิเล็กตรอนค่ะ แปลว่าจำนวนอิเล็กตรอนเนี่ยมันจะเหลือแค่สิบค่ะ ส่วนโปรตอนเนี่ยก็จะมี สิบเอ็ด และนิวตรอนก็จะมี สิบสอง ค่ะข้อนี้นะคะก็จะสังเกตได้ว่ามันจะมีประจุลบนะคะ แปลว่าการที่มีประจุลบเนี่ยจะทำการรับอิเล็กตรอนมาหนึ่งอิเล็กตรอนค่ะ แปลว่าข้อนี้นะคะจำนวนอิเล็กตรอนก็จะมี สามสิบหก ค่ะ โปรตอนก็จะมี สามสิบห้า แล้วก็นิวตรอนเท่ากับ สี่สิบห้า ค่ะไอโซโทปนะคะ ไอโซโทปก็คืออะตอมเนี่ยชนิดเดียวกันค่ะ แล้วก็เลขมวลต่างกัน เลขอะตอมเท่ากัน ก็คือโปรตอนเนี่ยจะมีจำนวนเท่ากันนะคะ เช่น โปรเทียม ทิวเทอเรียม ทริเทียมเนี่ยจะมีจำนวนโปรตอนที่เท่ากันก็คือหนึ่งนะคะไอโซโทนนะคะ อะตอมของธาตุก็คือจะต่างกันค่ะ เลขมวลเลขอะตอมก็ต่างกันค่ะ แต่จำนวนนิวตรอนเนี่ยจะเท่ากันค่ะ เช่น C คาร์บอนเนี่ยมีเลขมวลเท่ากับ สิบสี่ และเลขอะตอมเท่ากับ หก ส่วน N ไนโตรเจนเนี่ยมีเลขมวลเท่ากับ สิบห้า และเลขอะตอมเท่ากับ เจ็ด ค่ะ แต่จำนวนนิวตรอนเนี่ยเท่ากันก็คือ แปด ค่ะ ไอโซบาร์นะคะ ก็คือจะมีอะตอมชนิดต่างกันค่ะ แต่เลขมวลเนี่ยจะเท่ากันค่ะ เช่น C คาร์บอน มีเลขมวลเท่ากับ สิบสี่ ค่ะ N ไนโตรเจนมีเลขมวลเท่ากับ สิบสี่ และ O ออกซิเจนมีเลขมวลเท่ากับ สิบสี่ เท่ากันค่ะ ไอโซอิเล็กทรอนิกนะคะ ก็คืออะตอมชนิดต่างกันค่ะ ส่วนจำนวนอิเล็กตรอนเนี่ยจะเท่ากันค่ะ เช่น O ออกซิเจนเนี่ยจะมีจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับ สิบ ค่ะ ส่วน Na โซเดียมเนี่ยมีประจุบวกใช่ไหมคะ จะมีอิเล็กตรอนเท่ากับ สิบ เท่ากันค่ะ ทริคในการจำนะคะ ไอโซโทปเราจะจำตัวปอปลาข้างหลังค่ะ แปลว่าโปรตอนเท่ากันค่ะ ส่วนไอโซโทนเราจะจำตัวนอหนูค่ะ แปลว่านิวตรอนเท่ากันค่ะ ส่วนไอโซบาร์เราจะจำว่าบาร์บนค่ะ แปลว่าเลขบนเท่ากันค่ะ ส่วนไอโซอิเล็กทรอนิกนะคะ เราจะจำอิเล็กแปลว่าอิเล็กตรอนเนี่ยเท่ากันนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ